ตรงนี้นะจะเป็น cruise control ยอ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 ทั้งพวงมาลัยเลย อะไรวะ ปุ่ม cruise control จะอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน
ใช้งานยังไง
ใช้งาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คำ CEO วันนี้เป็นความพลาดอย่างรุนแรง คือเรายังไม่เคยมาที่นี่ ก็เลยอยากจะชวนเชิญ เชิญชวนทุกคนมาท่องเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์นี่ แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้ตาช คุณเป็นอะไรคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าชมอะไรนะเธอ กล้วยไม้อะไรนะ ไม่ไม่งั้นเราหยุดถ่ายตรงนี้ก่อนไหม ถ่ายรูปอะ
มานี่ดีกว่า
ไม่เดี๋ยวตรงนี้สวยกว่าปะต้องคนเรามันต้องมีเก็บประสบการณ์นะ เธอจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ ถ่ายรูปให้ด้วย เดียงเดียง ห้ามกระโดดด้วย ใครจะกระโดดวะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ๋อ สนสองใบและสนสามใบนี่ไง พืชไร้ดอก ข้อแตกต่าง ข้อแตกต่าง สนสองใบเกี้ยเปลือกดำ เกี้ยเปลือกหนา สนสามใบเกี้ยเปลือกแดง เกี้ยเปลือกบางหยก
mission ของเราวันนี้คืออะไรที่มาที่นี่
กลับ อยากกลับแล้วอะ จริงๆจะมาถ่ายรูปกับสะพานนี้แหละ
และ
ก็ ก็ ก็ถ่ายแล้ว ก็ ก็ถ่ายตรงนี้ด้วยได้ไหม เฮ้ย ตาช ใครมามาทำอะไรแบบนี้นะ น่ากลัวอยู่นิดหน่อย ตอนนี้มันสูงประมาณกี่ชั้นน่ะ กุมภาถึงมิถุนาเรามักได้ยินเสียงของจักจั่น อันนี้เป็นเสียงของจักจั่นเหรอ ไม่แน่ใจ น่าจะใช่ แต่มันก็น่ากลัว มันออกไปได้ด้วยเหรอ ตัช กิจกรรม Adventure ก็มาเดินชมอย่างนี้ก็ได้ เพื่อหาอะไรทำในวันว่างวันหยุดอะไรเงี้ย แต่ แต่วันนี้น่าจะมาที่เดียวพอแล้ว ทำไมมันไกลจังนี่ ขี้เกียจเดินแล้วจะชมอะไรอะ ไม่ใช่เด็กแล้วไง
ไม่ ความเสียวอะไรเงี้ย
อ๋อ ฉันน่ะไม่เสียวเท่าไหร่ มันจะไปอ้อมแล้วก็เข้าที่นั่น ระยะทางประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวดูในนี้ก่อนนะ โอ้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็พาเดินไปเรื่อยๆก่อน นะ
พาชมบรรยากาศ
ใช่ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวชมบรรยากาศก่อนนะคะทุกคน เอ่อ เราเลี้ยวไปตรงนี้เลยไหมคะ หรือว่าเราจะตรงไป เดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อน เธอดูแผนที่นะ ถ้าเลี้ยวมันก็จะถึงเลย แต่ถ้าไปปื๊ดมันก็จะ เราถึงจะได้โค้งกลับมา เลี้ยวเลยแล้วกัน อันนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เธอ
แต่
เพราะว่ามัน เอ่อ เป็นต้นไม้ซะส่วนใหญ่ มันก็จะไม่เห็นอะไรแบบ อะไรอย่างนั้น ตรงนี้นะคะ ถ้าเดินไปก็จะเป็นไปดูนกนะคะ เชิญสแกน คิว อาร์ code หน่อย มีเสียงนกไพเราะให้ฟัง ก็ไม่เป็นไรอะ เหมือนฝนจะตกเลย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงทางออกนะคะ ไปกันเถอะเธอ เชื่อฉันดิ ฉันถามซ้ำฉันสงสัย ใครเป็นคนเอาเข้าไปติดอะ แล้วเข้ามาได้อย่างไร
ทำไมอะ ก็เดินมา
อยาก เดินได้ไง น่ากลัวจะตาย มันสูงไง
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะบรรยากาศอึกครึก อึกกระทึกครึกโครม เฮ้ย ถึงแล้ว เอ๊ะ แล้วรูปฉันนะได้แค่นั้นน่ะเหรอ
ไปถ่ายใหม่ไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่ถ่ายแล้ว ตอนเนี้ยความรู้สึกอะอยากออกไปมากเลย น่ากลัว มันเย็นแล้ว สามโมงก็ยังไม่เย็นเท่าไหร่นะ แต่ว่าคิดว่าควรกลับดีกว่าอะไรอย่างนี้ แล้วไปถ่ายรูปร้านกาแฟข้างล่างนั้นดีกว่า หรือหรือว่าไม่แวะแล้วก็ไม่รู้ สนสามใบ ไป ปากูมาศึกษาธรรมชาติมั้ง มึงไม่ได้ปากูมาหรอก กูปาตัวเก่ามาเองแหละ อากาศหนักอะกู แง ให้อภัยเราด้วย เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจเรายังไม่เคยมานะ นี่คือครั้งแรกนะ
เป็นไง
เธอเคยมาหรือยัง
ยัง
น่าฟังปุ้นแดดออกแล้ว ไม่ไม่เราเดินเข้าไปแค่นิดเดียวอย่างนี้เราเดินออกทางเดิมได้ใช่ไหม ถ้าเราจะไปถ่ายรูปสมมุติ
ไม่ ไม่รู้
นี่ไงถึงเรา เขาก็จะพาเราเข้าอาคาร ก็ถ่ายได้แต่บ่ถ่ายละ ไปดีกว่า
มาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
มาครั้งแรกก็รู้สึกผิดหวัง
ทำไม
นึกว่ามันจะแบบใกล้ๆแล้วก็เดินเข้าได้เลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องวนรถขึ้นมาข้างบนก่อนเงี้ยทุกคน อืม แต่ก็ นั่นแหละ คือเราก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมาสักเท่าไหร่
เนี่ยเขาจะมีให้ซื้อของฝากด้วยนะเธอ
ใช่ใช่ก็คือสำหรับคนที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลองเข้าไปดูกัน มาได้เลย อ๋อเขาจัดทางไว้ให้เดินเป็นแบบนี้ นี่ไง
เธอ
กลัวนะเนี่ย อะไรอะเธอ พาดู ชม
คืออะไรของฝาก
ใช่ มีหลายอย่างว่ะ ร้านนี้จำกัดจำนวนได้ไม่เกินสิบคน คนมาเยอะ ไปดีกว่า กลัว เขาบอกว่าเรือนยอด น้องนี่ถามว่ามีไดโนเสาร์ไหม บ้าหรือเปล่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว
<laughs>
เราอะจอดสักไกลเลยนะบัสนะ
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ตอนนี้เราจะกลับแล้ว
กลับไม่แวะที่ไหนแล้ว
ก็ดูจุดแวะ ถ้ามันมีจุดให้แวะเราก็แวะ แต่ถ้าไม่มีเราก็มุ่งหน้าออกป๊อ
งั้นไปเจอกันที่จุดแวะข้างหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ ฉันต้องขับเหรอ น่าจะไม่รอด Let's go
นี่บัสเอง
ว้าว ทุกคน อะไรกัน ไม่ถึงกลัวอะไรกัน กลับแล้ว ไอ้จ้า ไอ้จ้า กล้องตกโบะอีเนาะ อันนี้เหมือนเรามาที่แม่กำปองเลยใช่ไหมอะ ที่นี่โหดกว่าเหรอ แม่กำปองโหดกว่าปะ
ตรงนี้เขามีให้ชมรถแมคโครด้วยนะครับ
ชมทำไมอ่ะ
รถไถ รถเกลี่ยดิน
ไม่ใช่หรือเปล่า
นะ
เพิ่นบ่ได้ให้ชมก่อ
อ๋อ
คุณบ้านเปิดกระจกข้างหลังด้วยไหมอะร้อนอะ เป็นเสียงของธรรมชาตินะคะ มันดีมากเลยจริงๆนะคะ คนเราอ่ะเนอะ ข้อคิดสะกิดใจ ทุกคนควรมาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์ อุ้ยน้ำ ยา water ว่ะ เออ water จริงว่ะ แต่น้ำนะช่วงนี้มันเป็นหน้าจะเป็นอย่างนี้นิดนึง มันจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่ก็ แต่ก็ได้อยู่ อันบรรยากาศเย็นมาก ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะมีน้ำตกแม่สาน้อยด้วย แต่ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา เอ่อ จะไปแวะที่ร้านกาแฟอยู่ใช่ไหมอะ ข้างๆข้างล่างมีร้านกาแฟด้วยนะคะ เห็นเกาะตรงทางเข้า ดูบรรยากาศกันเลย อันนี้จะเป็นแบบว่าเขาให้เราชมต้นไม้อะไรอย่างนี้นะ สวยอยู่นะทุกคน เอ้ยถึงแล้ว เย้ ร้อยสี่สิบ ดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ๋อ ยินดีต้อนรับไปแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะ <laughs> เราพาทุกคนมาเที่ยว สวนพฤกษศาสตร์นะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปแล้วนะ
เราจะเราจะไปร้านกาแฟอยู่ไหมอะ
บ๊ายบาย ฝากช่องเหรอ เดี๋ยวดูก่อน ปิดปิดคลิปรอเลยได้ไหม มีมีอะไรบ้างคลิปเนี้ย ค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะคะ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ถ้าเป็นพารถมาเอง ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สามสิบบาท ถ้าเป็นไม่รถมอเตอร์ไซค์เป็นผู้ใหญ่สี่สิบบาท ถ้าเป็นเด็กรู้สึกว่าจะยี่สิบ อืม แต่ก็ ก็ชมธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมาะแก่การพาครอบครัวมาเที่ยวอย่างนี้เนาะ อ่า แต่ทางก็จะแบบ เลี้ยวรถคดเคี้ยวนิดนึง ในส่วนของค่าใช้จ่ายก็แบบ ไม่ได้แพงอะไรมากนะ ถ้าถามแบบตรงๆ ก็แบบ อย่างนี้แหละ แบบเอาไว้เหมาะแก่การมาทัศนศึกษา โอเค สำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ไปแล้ว ทำอะไร